นั่งลงก่อนนั่งลง ไอ้บันไปไหนเรียกไอ้บันมาก่อน เรียกไอ้บันมาก่อนเร็วบัน มานี่ นั่งลงก่อนนั่งลง นั่งนั่ง ไปนั่งนั่ง ขอมือก่อน ขอมือ งับ เอาไปอ่ะ กินเปล่า เดี๋ยวเราไปปิดมันทำไม ไอ้บันน่ะไปไหนเนี่ย มือก่อนมือก่อน
ปลามันเยอะ
เขาก็เอาปลาออกดิ บัน ไอ้บัน ไปไหนไม่รู้นั่งนั่ง มือมือมือ มือนั่งเฉยๆอย่าโดดมือว่ายงับมือ โอ้โหโอ้ ถ้าจะกินจุขนาดนี้ไอ้บันยังไม่ได้กินเลย
มันร้อนแหมมันก็
เจาะมันยังอะพอ
แห้งหมดแล้ว
ดูไอ้รังไข่ไร้กาด ไอ้แบมันไม่อยากกินหรอกมันกินไปงั้นแหละ ไปแย่งมันทำไมเนี่ย แม่ พอให้บานสองชิ้น เก็บมาให้บานพอแล้วหมดแล้ว หมดแล้ววิ่งปูนเลยไงแบะ บีบแตงแต่ปากซอย บีบแตงแต่ปากซอยแบะวิ่งมาจากหลังบ้านเลยอะ
ยามบ้าอยู่